สวัสดีค่ะ พบกับมดนะคะ อังสวาพรสิงห์ใจดีค่ะ รายการพระเครื่องสุขสยามนะคะ แล้วตอนนี้ค่ะมดก็อยู่ที่ชมรมพระเครื่องสุขสยามนะคะ ที่ไอคอนสยามนั่นเอง วันนี้เนี่ยนะคะเป็นภารกิจด่วนมากเลยค่ะ พอดีเพิ่งได้ข่าวมาค่ะ ว่ามีพระแพงๆนะคะ แล้วก็สวยๆเนี่ยเข้ามาที่ชมรมพระเครื่องสุขสยามค่ะ วันนี้มดก็เลยรีบมาเลยนะคะ เดี๋ยวต้องมาหาน้องนายก่อน น้องนายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ได้ข่าวมานะว่ามีพระใหม่เข้ามา
ครับ
เดี๋ยวแนะนำก่อนนะคะ น้องนายเนี่ยนะคะ จะประจำอยู่ที่ห้อง
ห้องพระล้ำค่าครับ
พระ ห้องพระล้ำค่านะคะ ซึ่งพี่ชัยนฤทธิ์เพชรพันทอง
ครับ
นะ เป็นเจ้าของ
ใช่ครับ
เจ้าของตู้ที่นี่ น้องนายก็จะมาประจำที่นี่ประจำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พี่มดได้ข่าวมาว่าวันนี้มีพระใหม่ๆเข้ามา
ครับ
สวยๆด้วย มีอะไรเข้ามาบ้างคะ วันนี้จะมาโชว์หน่อย
นี่เลยครับ จะเป็น
มีอะไรบ้าง
จะมีกริ่งเฉลิมพลนะครับ
พระกิ่งเฉลิมพล เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
พระกิ่งเฉลิมพลเล่าให้ฟังหน่อยสิคะ เป็นยังไง
เป็น จัดสร้างปี สองพันห้าร้อยห้า ครับ
ค่ะ
เป็นสมัยนั้นเพิ่งพระอาจารย์ทิมเพิ่งจะจัดสร้างพระเนื้อโลหะ
อ๋อ เป็นของหลวงของพระอาจารย์ทิม
อยากจะ ใช่ครับ วัดช้างให้
วัดช้างให้อืม
อยากจะจัดสร้างเนื้อโลหะใช่ไหมครับก็เลยมีท่านท่านชายเฉลิมพลนะครับ
ค่ะ อ๋อ เป็นคนพี่เป็นคนสร้างใช่ไหมคะ
เป็นประธานจัดสร้างในพิธีอย่างเงี้ยครับ
พี่จับได้ไหมคะเนี่ยองค์ละเท่าไหร่คะ
ได้ครับได้ครับ
องค์เนี้ย
ถ้าเกิดเมื่อก่อนช่วงที่เศรษฐกิจดีๆนะครับ
ค่ะ
ขายกันถึงสองล้านบาทครับ
สองล้าน ตอนนี้คะ ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย
ตอนนี้อยู่ประมาณล้านล้านนิดๆครับ
ล้านนิดๆนะคะ นี่พระกริ่งเฉลิมพลนะคะ พระใหม่ๆ เอ่อ พระเนี่ยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพเขาเรียกว่าผิวเดิมไหมคะ น้องนายแบบเนี้ย
ผิวเดิมครับ
ผิวเดิมนะคะ สวยๆนี่เลยนะคะ ใครอยากเห็นขององค์จริงนะ ติดต่อมาที่น้องนายได้เลยค่ะ แล้วก็มาที่ชมรมพระเครื่องสุขสยามนะคะ ติดต่อน้องนายได้เลยนะคะ นี่องค์นี้นะคะ แล้วอีกองค์หนึ่งคะน้องนายนี่อะไรเนี่ย
อันนี้เรียกบัวรอบครับผม
หลวงปู่ทวดบัวรอบ
ใช่ครับ ก้นลายเซ็น
ค่ะ ก้นลายเซ็นนี่ค่ะ
ปีสองพันห้าร้อยแปดครับ
อันนี้ก้นลายเซ็น ปีสองพันห้าร้อยแปด
ครับ
ค่ะสองอันนี้ศูนย์แปดนะคะ
ครับ
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
เออก็หลักแสนบาทครับ
หลักแสนค่ะ นี่ค่ะ ชอบองค์ไหนนะคะ ก็มาดูที่
ครับ
ที่ชมรมพระเครื่องนะคะ
ถ้าอย่างถ้าอย่างนี้มีสวยๆอย่างนี้ทางเรารับเช่าเหมือนกันนะครับ
ติดต่อน้องนาย อ๋อ ถ้ามีไม่ใช่แต่ว่าจำหน่ายอย่างเดียวนะคะ แม้กระทั่งหรือว่าใครที่มีสวยๆนะคะ แบบนี้ หรือจะเป็นพระสายหลวงปู่ทวดนะคะ
ครับ
สวยๆ
ครับ
ทางร้านก็รับเช่าด้วยนะคะมาได้เลยค่ะ
ใช่ครับ
แล้วองค์นี้ก็เป็นหลวงปู่ทวดอะไรคะ
อันนี้เป็นเรียกว่าเตารีดเล็กครับ
เตารีดเล็ก
ใช่เรียกว่าเตารีดเล็กเรียกว่าอาปาเช่ครับ
อ่า อาปาเช่ อาปาเช่
ใช่
อันนี้อยู่ที่ร้านอยู่ที่เท่าไหร่คะเนี่ย เปิดขายอยู่ที่เท่าไหร่
ประมาณแสนกลางๆครับ
แสนกลางๆเรื่องราคาเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
มาต่อรองแล้วก็มาคุยกับน้องนาย
ใช่เพราะทางที่ร้านจะเป็นพระสวยอย่างเดียวเลยครับ
พระสวยนะคะเน้นพระสวยเลยค่ะ
ใช่ครับ
อันนี้คะ
อันนี้เป็นตะกรุดเนื้อทองคำครับนารายณ์แปลงรูปของอาจารย์นองวัดทรายขาวใช่ครับเป็น
อ๋ออาจารย์นองวัดไซขาว
เป็นศิษย์เอกของพระอาจารย์ทิมครับ
โอ้ เท่าไหร่คะเนี่ย
เอ่อเล่นหากันอยู่ประมาณ สามถึงสี่หมื่นบาทนะครับอยู่ที่ความสวยครับ
สาม อืม
ถ้าเกิดแบบอันนี้คือสวยมากๆเลยนะครับเป็นแกะแกะลายเดิมๆแล้วเป็นดอกเล็กไม่ผ่านการใช้งานเลยครับไม่เคยผ่านการใช้งานเลย
อ่าอันนี้สามสี่หมื่นบาทนะคะ
ใช่ครับ
ตะกรุดนารายณ์แปลงรูป
เป็นเนื้อทองคำแท้ๆนะครับ
เนื้อทองคำแท้ๆเลยนะคะนี่
ใช่ครับ
นี่ค่ะ
ก็จะมีทั้งดอกเล็กดอกใหญ่อะไรเงี้ยครับ
อ๋อนี่ค่ะ
จะมี มีหลายแบบ
สวยๆ อ่ามา
อันนี้ อันนี้จะเป็นเหรียญเม็ดแตงครับ
อันนี้ เม็ดแตง
ใช่ครับเม็ดแตงจะมีมาจะมีหลายรุ่นครับจะมีบล็อกหน้าผากสี่เส้นสามเส้น
ค่ะ
สองเส้น
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าแพงที่สุดก็จะเป็นสี่เส้นและองค์นี้เป็นกระไหล่ทองกรรมการก็จะยิ่งแพงขึ้นไปอีกครับหายากมากๆเลยครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ นี่ก็เลี่ยม เลี่ยมทองฝังเพชรเรียบร้อยแล้ว
ครับอ่าเป็นตลับเพชรแท้ครับใช่ครับ
ค่ะตลับเพชรแท้ แล้วองค์เนี้ยคะ
อันนี้ว่าเป็นพระเนื้อผงนะครับอันนี้เป็นสมเด็จวัดระฆังหนึ่งร้อยปีครับเป็นทำฉลองครบอายุท่านมรณภาพหนึ่งร้อยปีนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
สร้างจัดสร้างในปีสองพันห้าร้อยสิบห้า
ค่ะ อันนี้มีเขาเรียกประทับตา
อ่าเป็นถ้ารุ่นนี้ครับจะมีการประทับตายางจากทางวัด
อ่าฮะ
จะได้ สามารถแยกแยะดูได้ง่ายๆอย่างเงี้ยครับถ้าแบบแต่ว่าบางองค์อะไรเงี้ยก็ไม่มีไม่ผ่านการ
อ๋อ ประทับตาเหมือนกันให้ดูที่เนื้อ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ให้
ให้ดูที่เนื้อดูที่
ให้พิจารณาจากพิมพ์แล้วก็เนื้อครับ
อืม อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
เออเล่นหากันอยู่ที่หลักหมื่นครับประมาณ
ค่ะ
สองสามหมื่นบาทครับ
สองสามหมื่น นี่รวม รวมเลี่ยมทองด้วยไหม
อ่าไม่รวมครับ
ไม่รวมเลี่ยมทองนะเฉพาะองค์พระนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ แล้วองค์เนี้ยคะ องค์เนื้อผงที่จับได้ไหม
อันนี้เป็นสมเด็จ ได้ครับได้ครับเป็นสมเด็จหลวงปู่ภูวัดอินทารามครับ
สมเด็จอะไรเอ่ย อ๋อ นี่หลวงปู่ภู
ใช่ครับอันนี้เป็นพิมพ์แขนกลมครับฐานแปดชั้นครับผม
ค่ะ แปดชั้น นี่แขนกลม
องค์นี้ก็สวยสวยครับเดิมๆครับผม
เท่าไหร่คะเนี่ยราคา
ราคาอยู่ประมาณหลักแสนต้นๆครับ
แสนต้นๆ หลวงปู่ภูนะคะ
ครับ
นี่ค่ะ อ่า นี่ด้านหลังนะคะ นี่มาชมของจริงได้นะคะ ที่ร้านอยู่ที่ชมรมพระเครื่องสุขสยาม
ใช่ครับ
หรือติดต่อน้องนาย
ครับทาง ครับทางเรารับเช่าหมดครับ
ค่ะรับเช่าด้วย ไม่ได้จำหน่ายอย่างเดียวนะคะ
ใช่ครับ
ถ้าใครมีของก็รับเช่าด้วยนะคะ
ใช่ครับ
อ่านี่อันนี้
อันมาถึงพระยอดนิยม มาแรงที่สุดในปีนี้นะครับตอนนี้หลวงปู่โตใช่ครับ
หลวงปู่โต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะคะวัดประดู่ฉิมพี
เป็น ใช่อันนี้เป็น รุ่นปิดปลดหนี้ครับ
ปลดหนี้
พระปิดตาปลดหนี้
หลังอะไรจ๊ะ
เป็นหลังยันนะครับผม
หลังยันนะอ่า
อ่าอันนี้ก็เป็นพระที่ยอดนิยมเลยนะครับของหลวงปู่ครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าสมัยก่อนที่หลวงปู่แจกอะไรเงี้ยหลวงปู่ท่านก็จะบอกว่าเออหมดหนี้หมดสินนะลูก
อ๋อ
คนที่ลูกศิษย์ลูกหาที่ได้ไปอะไรเงี้ยก็จะหมดหนี้หมดสินกันทั้งนั้นเลยครับ
อ่า นี่ด้านหลังเป็นยันนะ
แล้วส่วนมากก็จะมาหาเช่าบูชาต่อเป็นรุ่นเงินล้านเพิ่มเข้าไปอีก
อืม ค่ะ อ๋อ
อ่าจะปลดหนี้แล้วก็ปิดตาเงินล้านเนี่ยครับ
อ่าปลดหนี้นะคะ หลวงปู่โตให้ปลดหนี้ก่อน
ใช่ครับ ครับ
มีอยู่องค์หนึ่งเป็นไฮไลท์เลยน้องบอกว่า
ใช่ครับ
เอ่อ
เป็นพระเป็นพระ
เนี่ยเป็นพระองค์เนี้ยที่ ที่ ที่ ที่มาหานายนะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ นายบอกว่าพี่มด ผมมีพระอยู่องค์หนึ่งนะพี่ มีคนมาต่อผมอ่ะ สามล้านใช่ไหม
ครับ
สามล้านแต่ผมไม่ขายหรอกพระอะไรทำไมไม่ขาย
พอดีเป็นพระที่มาแรงที่สุดในปีนี้เลยนะครับ
ค่ะ
พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
หกสิบเจ็ดหกสิบ
หกสิบหกเนี่ย
หกหกหรือหกเจ็ด
ตั้งแต่หกถึงหกเจ็ดเนี่ยครับตั้งแต่ปีหกหกถึงปีหกเจ็ดเป็นพระ
อ่าหกหก อ่า
รุ่นที่มาแรงเป็นอันดับหนึ่งเลยครับเรียกว่าหลวงปู่โต๊ะ
ค่ะ อ๋อ หลวงปู่โต๊ะ
ใช่ครับหลวงปู่โต๊ะรุ่นพัดยศครับ
อืม หลวงปู่โต๊ะรุ่นพัดยศ
ครับ
นี่ตั้งแต่ทันหลวงปู่เลยนะ ปีไหนคะเนี่ย
สองห้าหนึ่งแปดครับ
อ๋อ สองพันห้าร้อยสิบแปด นี่หลวงปู่โต๊ะพัดยศ เนื้ออะไรคะ
อันนี้จะพิเศษสุดๆเลยครับเพราะว่า
ค่ะ
ปกติแล้วจะมีทองคำ
อ่าฮะ
เงินนาค
ค่ะ
ทองคำจะจัดสร้างประมาณเกือบสี่ร้อยเหรียญสามร้อยเก้าสิบกว่าเหรียญ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่อันนี้เป็นเนื้อนาค
ค่ะ
จะสร้างจำนวนแค่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญไม่เกินเนี้ยครับ
อ๋อก็เลย ก็เลยราคาก็เลยแรง
ใช่ครับใช่
มีคนให้เท่าไหร่ตอนเนี้ย
องค์นี้ก็มีคนให้ไว้หลายหลายบาทแล้วครับแต่ว่าพอดีว่ายังไม่อยากจะ
สามล้าน ยังไม่อยากจะ ไม่อยากจะออกใช่ไหมคะเก็บไว้ชื่นชมก่อน
ยังไม่ได้อยากจะใช่ครับเพราะว่า ใช่ครับเพราะว่าเป็น number หนึ่งสองสามด้วยครับเป็น number เรียง
อ๋อเลขเรียงด้วยหนึ่ง
มันใช่ครับใช่ครับแล้วยิ่งเป็นเนื้อนาคเนื้อพิเศษเข้าไปอีกครับ
สองสามอื ม โอ้โห นี่ใครสนใจอยากจะมาชมเนี่ยนะคะ
ครับ
มาได้นะติดต่อที่น้องนาย
ครับ
คือน้องนายไม่ใช่ว่ามีจะมีแต่พระหลักนะ พระย่อยๆเนี่ย ที่ร้านก็มีเยอะใช่ไหมคะ
ครับ
จะมีพระหลากหลายเลย
เพราะว่าส่วนมากจะขายพวกชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยครับชาวต่างชาติเขาจะนิยมพระ
อ่าใช่ต่างชาติก็จะมาเยอะ
ที่ราคาไม่สูงมากนักแต่ว่ามีพุทธคุณมีรูปร่างหน้าตาที่แบบใช่ครับใช่ครับมีพิธีที่ปลุกเสกดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะค่ะ อ่ามีที่มาที่ไปแล้วก็มีเป็นที่นิยมอ่าใช่ ค่ะ ทีนี้วันนี้แน่น้องนายบอกว่าจะมีพระที่จะมาสมนาคุณนะ ให้กับผู้ที่มาเยี่ยมชมที่ร้าน
อ๋อครับ ครับ อ่าได้ครับ
แล้วก็มาเช็คอิน แล้วก็มาเจอน้องนาย มาคุยกันเรื่องพระเครื่องเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ก็สามารถที่จะมาได้ น้องนายมีพระอะไรให้สำหรับคนที่จะมาเช็คอิน แล้วก็มาเจอน้องนาย
เออเราจะแจกพระอันนี้เลยแล้วกันนะครับเป็นพระผงของขวัญครับ
พระผงของขวัญของที่ไหนอ่ะ
อ่า วัดปากน้ำครับแต่ว่าจะเป็นรุ่นรุ่นใหม่หน่อยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นรุ่นใหม่หน่อยจะอยู่ที่นี่ครับเดี๋ยวแจกให้
พระวัดปากน้ำ
ถ้าเกิดว่า เอฟ พี่ๆทางบ้านอะไรเงี้ยครับท่านผู้ชมครับ
อ่าฮะแวะมาหา มาหาน้องนายนะคะที่ชมรมพระเครื่องสุขสยาม
ครับ ครับ
เดี๋ยว add ไลน์นะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ติดต่อได้นะคะ ถ้าหากว่าจะมาหาน้องนายเนี่ยนัดก่อนอาจจะมีพระมาให้ชม ไม่ว่าจะเป็นสายหลวงปู่ทวด หรือว่าพระยอดนิยมต่างๆนะคะ ก็สามารถที่จะมาที่ชมรมพระเครื่องสุขสยามได้ แต่ก่อนจะมาเนี่ยอยากให้นัดก่อน จะได้ไม่ต้องผิดพลาดเสียเวลา
ครับ ครับ
เพราะกว่าจะเข้ามาเดี๋ยวจะรถติดนะคะ
ครับ
ข้างในนี่รถค่อนข้างรถติดนะ
อ่าแต่ว่า
นัดกัน
ก็จะเดินทางสะดวกครับครับเดินทางสะดวก
อ่าแต่เดินทางสะดวกจะมาทางเรือก็ได้
ครับ
จะทางทางรถไฟฟ้าก็ได้นะคะมาได้หลายช่องทางเลยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
น้องนายนะคะจะมีเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ไลน์นะคะ ขึ้นที่หน้าจอนะมาที่ชมรมพระเครื่องสุขสยามเนี่ยเดินขึ้นมาที่ชั้น ยู จี นะคะ มาที่ร้าน ห้องพระล้ำค่า ให้น้องนายย้ำกติกาการได้พระหน่อยค่ะ
หนึ่งก็คือต้องมาเช็คอินถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ลง Facebook นะครับแล้วก็ กดติดตาม Facebook แล้วก็ มาสามารถมาเจอผมที่นี่แล้วก็มารับได้เลยครับ
วันนี้ต้องขอบคุณน้องนายมากนะคะ ที่เอาพระแพงๆมาโชว์ค่ะ
ครับ
ค่ะ วันนี้ก็รายการพระเครื่องสุขสยามนะคะ ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคราวหน้านะคะ เดี๋ยวมดจะพาไปดูพระที่เข้ามาใหม่ๆนะคะ แล้วก็เอ่อเป็นพระที่เขาเล่นหากัน แล้วกำลังเป็นที่นิยมนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ เดี๋ยวกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ